Echo 21 Echo Juliet Charlie CQ 50 Echo 21 Echo Juliet Charlie Echo 21 Echo Juliet Charlie Echo 21 Echo Japan Charlie QRZ QYN UHF Uplink
ว2ค่ะพี่
หาย มีว2 ด้วยครับ
กำลังลง13ค่ะพี่
เต็มเต็มเลยครับ
จะนอไปไว้13ให้28พี่หนูเพิ่งได้ลิฟต์มาสักพักเนี่ย
ทิศทางนี่น่าจะแถวบางปะกอกครับ
เมื่อกี้หนูอยู่ในลิฟต์เบอร์2ค่ะ
มีลิฟต์เบอร์2ด้วยนะครับ 436782 บวกลบครับ รบกวนความถี่ downlink ของ SO50 นะครับ จาก AO 27 ตอนนี้เป็น SO50
พี่พยุงว2 ค่ะพี่พยุง
เต็มเต็มครับ
2ครับ
ลิฟต์พร้อมที่ชั้น13แล้วนะคะ
ชั้น 13 ครับ
ครับผม 19 21ลง19ยังเก๋
ยังค่ะพี่เมื่อกี้หนูอยู่ชั้น19ยังไม่ลงมาค่ะ
28 4311รับผู้ไว้ชน28รถตู้ติดต่อทานตะวัน15สามแยกแล้ว 8
436780 ครับ